รถเมล์คะนึงนิจท้องแปดเดือนแล้ว แต่ภาพล่าสุดดูผอมกว่าคนไม่ท้องอีก ขึ้นแท่นว่าที่คุณแม่แล้วและนับถอยหลังวันคลอดลูกคนแรกสำหรับคุณรถเมล์คะนึงนิจที่ตอนนี้กำลังตั้งครรภ์ลูกคนแรกกับสามีคุณบอลสุเมธโดยเราจะเห็นว่าสาวรถเมล์นั้นถึงแม้ว่าจะท้องใกล้คลอดแล้ว แต่ก็ยังสวยเป๊ะไม่โทรมแล้วก็ยังทำงานเหมือนเดิมเลยล่ะค่ะล่าสุดเธอนั้นได้โพสต์ภาพผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว มาในชุดเดรสสีขาว ถ่ายรูปหันหน้าตรงเข้าหากล้อง ไม่เหมือนคนท้องแม้แต่นิดเดียว จนเธอนั้นตั้งแคปชั่นเอาไว้ว่า อย่าให้หันข้าง รู้เลย ช่วงนี้หมามีก็จะเริ่มอุ้ยอ้ายหน่อยๆ แฮชแท็ก thirty-three weeks pregnant งานนี้ก็ทำเอาคนดังในวงการบันเทิงและแฟนคลับฮือฮากับความสวยความปังของคุณแม่จำนวนมากเลยทีเดียว นั่นเองล่ะค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆ จากทางทีมงานค่ะ